ผมต่อปั๊มนะครับปั๊มจีนนะฮะ น้ำเข้านะฮะ น้ำเข้านะ น้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปิดนะเพราะว่าอะไร นะครับปิดน้ำเข้าน้ำออกนะ เพราะว่ามันรั่วนะครับผมใส่ซิลิโคนสีแดงเข้าไป นะมันยังรั่วอยู่เลยเปียก ไม่ปั๊มมันเดินนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอ่อระบายน้ำออกนะครับตอนนี้ผมปิดน้ำนะจาก ท่อประกาศปากผมปิดแล้วนะส่วนอีกด้านเดี๋ยวตอนนี้ผมปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมระบายน้ำที่อยู่ข้างในท่อออกนะครับ เพื่อจะให้ตรงนี้มันแห้งแล้วก็เช็ด ซิลิโคนตรงนี้ออกนะครับ ผมจะทำความสะอาดนะครับตรงนี้ มันเปียกอยู่เลยนะครับนะ จะเช็ดให้มันแห้งเลยนะครับผมจะเดนน้ำออกก่อนนะครับน้ำที่มันค้างอยู่ตรงนี้นะครับ นะที่มันไหลมาจากการประปานะครับมันจะไหลย้อนมานี่นะครับ นะครับเปิดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเปิดตรงนี้น้ำตรงนี้ให้มันออกก่อนนะครับ นะ จะเอาให้มันออกให้หมดนะครับให้มันแห้งแล้วจะได้ทำความสะอาดทำความสะอาดตรงนี้นะครับ เช็ดเช็ดแล้วก็ใช้เทปพันนะฮะ นะครับเทปตัวนี้นะครับ ผมซื้อมานะฮะ เป็นเทปที่สำหรับพันท่อ กันน้ำมันซึมนะฮะนะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นะฮะ นะ เอาซิลิโคนที่มันไม่แห้งไม่แข็งเนี่ยนะ มันหมดสภาพเนี่ยนะออกอะได้ได้แค่นี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาใช้เทปตัวนี้พันนะครับ นะ ดูว่าพันเป็นไงบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะครับ ลองดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้ว ก่อนนะฮะ นะครับผมจะตัดเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วปิดแล้วผมจะใช้วิธียืดนะฮะเขาบอกเราต้องยืดนะฮะ ติดแล้วก็ยืดดึงนะฮะ นะครับ นะฮะ ติดแล้วก็ยืดดึงเดี๋ยวผม เอานี้ไว้ข้างในดีกว่าแล้วก็จะทับมันไปเลยนะครับ นะฮะ ลองพันแค่นี้นะครับดูว่าเป็นไงบ้างนะฮะ มัน ไม่รู้มันแน่นพอเปล่าไม่รู้มันก็ต้องใช้วิธีดึงนะแล้วตัวมันเองยัด เขาบอกว่าซิลิโคนนะพันพันพันแล้วมันจะ ยึดกันเองนะฮะ นะครับมันไม่มันดูเหมือนไม่มีกาวแต่ว่าตัวมันเองนี่จะเหนียวเหมือนกัน เหนียวแล้วก็ติด ไม่ต้องไปมัดอะไรนะฮะ มันจะยึดมันเองพันแล้วก็หยุดแล้วมันก็จะติดมันเองนะเดี๋ยวจะลอง เปิดน้ำเข้าไปนะฮะ ดูว่านะครับ มันรั่วอะไรไหม นะ เปิดน้ำเข้านะครับ เปิดน้ำเข้านะฮะ นะครับ น้ำเข้า เดี๋ยวผมจะไล่อากาศก่อนนะครับ นะไล่อากาศ นะ ไล่อากาศนะครับ ในอากาศที่มันอยู่ในในระบบนะฮะในในปั๊มนะฮะ ในอากาศส่วนหนึ่งนะครับ น่าจะโอเคมั้ง นะ นะครับแล้วดูดิว่ารั่วไหม นะครับ เออยังมีรั่วอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมทันพันใหม่นะพันตรงนี้ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ อุดไม่อยู่ โป่งพองเลยครับ กลายเป็นลูกโป่งไปเลยนะฮะ ต้องรื้อออกมาทำใหม่ละพันไม่ยังไม่ดี นะครับ ตอนนี้ผมปิดวาล์วแล้ว นะ ปั๊มมันเดินตลอดอะ เดี๋ยวถอดมาลองพันใหม่ นะครับ ผมเติมออกดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวพันเทปมามันจะได้ติดกับเนื้อ ของท่อดีกว่าไม่งั้นนะเกิดพัน เทปเข้าไปใหม่นะ มันก็จะกลายเป็นพัน ผิวอันตัวนี้ นะครับมันต้องก็ใช้แรง ยึดที่เยอะขึ้นเพื่อจะรัดมันเข้าไป แต่ว่ามันอาจมันตอนนี้มัน ผิวมัน มันไม่ติดกับท่อแล้วล่ะ นะเดี๋ยวกรีดออกมาดีกว่า ช่วงต่อแล้วที่เป็นเกลียวนะครับ ใช้เทปแบบนี้พันมันไม่ค่อยอยู่นะ นะเพราะมันส่วนเว้าเยอะนะครับผมเลยตัดมันออก ออกมานะครับ นะฮะเป็นเศษออกมานี่ อย่างนี้นะตัดออกมาหมดแล้วก็ผมใช้ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือใช้ตัวนี้นะฮะดินน้ำมันนี่นะดินมันเคมีมานะฮะ อันนี้ปรากฏว่าตรงนี้นะตรงนี้โอเคแต่ตรงนี้ยัง ตรงนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวผมจะใช้ดินน้ำมันมาใส่นะใช้ตรงนี้ไม่ได้นะครับตรงนี้ต้องใช้ดินน้ำมันเข้าไปก่อนนะครับ แล้ว อาจจะใส่นี้ทีหลังก็ได้เหมือนตรงนี้นะครับผมใช้ดินน้ำมันเข้าไป นะแล้วค่อยพันเทปทีหลังนะครับ นะ น้ำมันเคมีเนี่ยนะ อย่างละเท่าๆกันนะครับแล้วมาผสมกันนะครับนะ ให้มันพอดีกับตรงที่เราจะ อุดตรงนี้นะครับนะ ตอนนี้ผมปิดวาล์วน้ำหมดแล้วแล้วก็เดรนน้ำออกนะครับ เพื่อจะให้ไม่มีแรงดันนะฮะเดี๋ยวจะทำความสะอาดเอาน้ำออกตรงนี้ให้มันแห้งๆนะฮะ แล้วก็ค่อยอุดอีกทีนะครับ ดินน้ำมันนะฮะ อย่างเท่าๆกันผสมกันใช้มือได้เลยนะครับ นะฮะขยำขยำนะฮะให้ผสมกัน นะเอาน้ำแตะน้ำหน่อยได้ครับเพื่อจะให้มันนิ่มนะครับ นะ แล้วก็เราก็ อย่าไปให้มันเปียกมากนะครับมันจะนิ่มมากเกินไปนะครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมเช็ดน้ำตรงนี้ก่อนนะครับ นะฮะ มันแห้งนะครับ แล้วค่อยอุดนะครับ อุดได้เลยครับ นะฮะ รอบๆเลยนะครับ จุดรั่วซึมนะฮะเล็กน้อยนะฮะ ว่ามันมาจากตรงไหนนะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ นะว่าตรงไหนมันเปียกนะฮะ ไล่ดูนะครับ นะ ไล่ไปนะครับ ว่ามันซึมมาจากตรงไหนนะฮะ เจอแล้วครับ จุดนี้นะฮะ เปียกนะครับ นะเปียก เปียกนะครับ นะฮะกระดาษเปียกนะครับ แถวนี้นะฮะ น้ำไหลซึมตลอดเลย นะครับ เดี๋ยวใช้ เปิดดินน้ำออกนะครับ แล้วก็ใช้ดินน้ำมันดีกว่านะฮะเพราะว่ามัน ไม่เหมาะสำหรับใช้เทปนะครับ ใช้ดินน้ำมันเคมี นะฮะอุดนะครับ ผ่านไปหลายชั่วโมงแห้งแล้วไม่มีรั่วแล้วนะฮะปล่อยน้ำเข้า นะฮะ น้ำเข้านะ ทั้งด้านเข้าและด้านออกนะฮะ นะครับแล้วก็ไล่อากาศนะ ก็ไม่รั่วแล้วนะครับ เมื่อไม่รั่วนะถ้ามันรั่วซึมนิดๆเราสามารถใช้เทปพันได้นะได้แล้วนะเพราะว่ามัน ผิวมันเรียบผิวมันไม่ไม่มีแบบเป็นร่องนะฮะถ้าผิวเป็นร่องนะใช้เทปนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถยัดเข้าไปที่ร่องได้ทำให้มันรั่ว ต้องทำให้มันอุดร่องโดยการใช้ดินน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้เทป แปะได้ถ้าเกิดว่ามันซึมนิดๆนะฮะเหมือนอันนี้นะครับ ทีแรกใช้ดินน้ำมันนะฮะ นะครับอุดตรง รอยต่อนะครับถ้าเป็นรอยต่อระหว่าง นี่นะที่ใช้เกลียวหรือว่าใช้แบบเสียบนี่นะฮะ มันจะมีร่องอยู่ใช่ไหมครับ ใช้เทปมันจะไม่อยู่ ต้องใช้ดินน้ำมัน คราวนี้มันยังซึมอยู่ผมก็ใช้เทปนะครับ อุดเข้าไปที่มัน รั่วนะมันก็ที่มันหยดที่มันซึมมาก็หายซึมเลยนะครับ นะเอาไว้ปิดเหมาะสำหรับในที่ผิวที่มันเป็นไม่เป็นร่องเท่านั้นนะครับถ้ามีร่องให้ใช้ดินน้ำมันปิดร่องก่อนนะครับ ตอนนี้ก็โอเคนะฮะใช้ได้นะครับจบ